เป็นจั่งใดวะ แต่มันยากแท้เนาะ เกิดเป็นคน เมือเฮือนก็เฮ็ดกินเฮ็ดอยาก ก็อยู่จั่งซี้ล่ะ เอ้ย เป็นแนวใดวะ เห็นหุ่งเห็นเฮืองอิหยังเลยวะ โอ้ย ยามใดมันสิค่ำสิมืด มันสิแจ้งจักเทื่อแหมวะ หึ กูย่างอยู่หมดคืนหมดฮุ่งเลยมื้อนี้ บ่แจ้งจักเทื่อเลย บักมี่นี่ก็บ่สุกบ่แหม กูก็คิดอยากมันอยู่ใดเดียวนี่แหม บ่เห็นหุ่งเห็นเฮืองหยัง หม้อแบตก็จั่งสิเบิดไฟละ ยามใดสิแจ้งน้อ เฮ้ย
ไผล่ะนั่น อุ๊ย ไผนั่น ฮะ อุ๊ย จะมาหาไผล่ะนี่ โอ้ย อีแม่ตัวนี้
เอ้า อีหยังล่ะนาง
จะเป็นอีหยังนี่
ฮะ
ฮะ อุ๊ย เป็นอีหยังล่ะแม่
มันบ่ฮู้แจ้งแม่นาง มันบ่ฮู้แจ้งนี่แม่ มันแม่นอยู่บ่ มันเป็นจั่งใด มันจั่งบ่แจ้งนี่แม่
มันบ่แจ้ง
เออ มันแม่นอยู่บ่ กูบ่เห็นไผเลยเนี่ยนะ กูเลยบ่ได้ถามไผ มันบ่แจ้ง
จะว่ามันบ่แจ้ง คือจั่งฝนก็บ่ตก มันสิบ่แจ้งได้จั่งใดล่ะแม่ จะเบิ่งแน่นี่ โอ้ย มันจะสิค่ำบ่แฮงเท่านี้
แม่นซั่นบ่
อีหยังคือคนบ่ได้หลับได้นอน คือคนเป็นจั่งใดก็เดี๋ยวนี้ จะไปเฮ็ดอีหยังมา
บ่
หักโหมบ่
กูไปไต่กบเบิดคืนนะ
ไต่กบ
เออ
ข้อยว่าแต่เจ้าไปกรีดยาง
เฮ้ย ไต่กบแล้วกูก็มากรีดยาง โอ้ กูบ่ได้หลับได้นอนเลยไดมึงว่า
ป๊าดติโถ
จนว่ามันคือบ่แจ้ง มันคือบ่แจ้งนี่ มันแจ้งแล้วบ่นี่แหม
บ่ได้เห็นกัน 3-4 มื้อนี่ อาการคือแปลกแท้ล่ะ
โอ้ย
จะไปโดนตัวใดมานี่แม่ ฮะ จะไปโดนตัวใดมานี่
โดนหยัง กูก็โดนยางแน่
อุ้ย อิหยังเนาะบาดนี้เนาะ โอ้ย ข้อยว่าเจ้าไปหาหมอเถอะแม่
มันเป็นจั่งใดนาง
เจ้าบ่คือเก่า เฮ้ย แปลกแล้วล่ะอาการนี่ ฮะ น่าสงสัยอีหลีว่ะ
สงสัยหยัง กูไปไต่กบกับกรีดยางเบิดคืน สอดแจ้งบ่ได้นอนเลย เดี๋ยวนี้มันยังบ่ทันค่ำอยู่ โอ้ย กูก็อยากนอนอยู่ กูนอนบ่ได้แม่นะ
นอนบ่ได้อีก
มัน
โอ้ย อีพ่อเห็นแล้วบ่นี่
บ่มีไผเห็นกูเด้ โอ้ย กูลี้มาตัวน่ะ
ลี้มาอีกซ้ำ
กูย้านคนเห็นกูหยัง
ยังแจ้งนี่นะ หม้อแบตก็บ่เอาไว้อีก
ว้าย มันมืด ห่วย
มืดอยู่ไสล่ะแม่ มันแจ้งโคโลอยู่นี่แม่
มันสิเฮ็ดจั่งใด ไป ไป พากูไปทางใดก็ไป โอ้ย ถ้ามันบ่ค่ำบ่มืด
ไปหาหมอพุ้นละ ไป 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 อุ้ย เขาอันนี้ ได้อยู่